ซื้อต่อไปคุ้มหรือไม่ผ่อนสบายๆเพียงเดือนละ ห้าพัน กว่าบาท ถือว่าตอบโจทย์ในทุกโอกาสเหมือนกัน สวัสดีครับ อยู่กับผมเซลบอลอีกเช่นเคย วันนี้เราอยู่ในช่อง Nissan Intelligent Choice เอ็มเพอร์เรอร์ และสำหรับวันนี้ผมมีรถมือสองราคาถูก และที่ยิ่งไปกว่านั้น ปีใหม่ไมล์น้อยสุดแสนประหยัดน้ำมัน ตอบโจทย์ในทุกโอกาสแน่นอนกับเจ้าคันนี้ครับ Nissan MARCH ตัว หนึ่งจุดสอง E เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบแปด สีนี้เป็นสีพิเศษจากโรงงานเรียกว่าสีฟ้าโดเรมอม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคันนี้มีออปชั่นอะไรโดดเด่นบ้าง ซื้อต่อไปคุ้มหรือไม่มาชมมาเลยครับสำหรับคันนี้มาพร้อมไฟหน้าที่เป็นแบบ multi-reflector สวยใสไร้รอยขีดข่วน ขาวสะอาดไม่มีคำว่าเหลืองครับ และสำหรับรุ่นนี้มาพร้อมไฟ Daytime Running Light แบบ แอล อี ดี ด้านล่างแทนในส่วนของไฟตัดหมอกนะครับ ขยับมาในส่วนของล้อเนี่ยเป็นขอบ สิบห้า นะ แต่ว่าเป็นล้อกระทะฝาครอบนะครับสำหรับรุ่น E กระจกมองข้างก็ถือว่าให้มาค่อนข้างครบ เป็นกระจกมองข้างพับและปรับไฟฟ้าสำหรับรุ่นนี้ครับคิววันศาสตร์ตกแต่งมาให้รอบคันเลยสำหรับคันนี้นะ และในส่วนของด้านหลังสำหรับ Nissan MARCH มีสปอยเลอร์มาให้ มีเซ็นเซอร์มาให้ มีกล้องมองหลังมาให้ มีไร่ฝ้ากระจกด้านหลังมาให้ และสำหรับ Nissan MARCH ในส่วนของด้านหลังของเขาไม่ได้กว้างมากนะครับ แต่ว่าเก็บสัมภาระกระเป๋าเดินทางประมาณ สอง ใบและกันนะครับ และในส่วนของข้อดีอีกหนึ่งอย่าง เบาะแถวที่ สอง สามารถพับเรียบเคียงกับตัวรถได้แบบ หกสิบ สี่สิบ ครับ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของภายในห้องโดยสารกันต่อไปครับสำหรับภายในห้องโดยสารตอนที่สองนะครับก็ไม่ได้กว้างมากนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้แคบซะจนเกินไป เดี๋ยวลองนั่งให้เพื่อนๆพี่ๆดูนะครับพอนั่งได้นะครับในระดับหนึ่งเพราะว่าเป็นรถขนาดเล็กนะครับ ก็ต้องยอมรับในส่วนนี้ด้วย แต่ว่าเนื่องด้วยความอเนกประสงค์ของเขานะครับ ในส่วนของเบาะแถวที่สองอย่างที่บอลแจ้งไป สามารถพับเรียบเคียงแบบนี้ได้ขนของเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ถือว่าตอบโจทย์ในทุกโอกาสเหมือนกัน โอเค ด้านหลังประมาณนี้เดี๋ยวไปชมในส่วนของด้านหน้ากันต่อไปครับสำหรับออปชั่นต่างๆของรถคันนี้ก็จะมีกระจกปรับไฟฟ้าให้ สี่ บาน กระจกมองข้างพับและปรับไฟฟ้า กุญแจเนี่ยเป็นรีโมทแบบไข และตัวรถเนี่ยมาพร้อมเบาะผ้านะครับ สีดำจากโรงงาน เบาะเป็นปรับแบบอัตโนมือนะครับ แต่ไฮไลท์ที่สำคัญอยู่ที่เลขไมล์ครับ สี่หมื่นสี่พัน กิโลเมตรกับรถปี สองพันสิบแปด ใช้น้อยมากๆนะครับ และการันตีไมล์แท้ไมล์จริง สามารถเช็คศูนย์นิสสันเราได้นะครับสำหรับระบบ Entertainment คันนี้พิเศษนิดนึงนะ เพราะว่ามีหน้าจอทัชสกรีนเชื่อมบลูทูธให้ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้ว แอร์เป็นมือปรับเกียร์ออโต้แบบ ซี วี ที มีโหมดขับขี่สปอร์ตมาให้นะครับ และสำหรับคันนี้พิเศษด้วยแอร์แบ็กสองตำแหน่งด้านหน้า แอร์เออเย็นเจี๊ยบนะครับ ไม่เชื่อมาลองด้วยตนเองได้เลย เดี๋ยวไปชมในส่วนของโครงสร้างบอดี้รถถังและโปรโมชั่นต่างๆกันไปครับ ในส่วนของโครงสร้างบอดี้ตัวถังของรถคันนี้ถือว่าสวยมากๆนะครับ เหมือนกับรถป้ายแดงดีๆนี่เอง แก้มซ้ายแก้มขวาฝากระโปรงไม่มีขยับครับสำหรับน็อตรอยตะเข็บเม็ดอาร์ครูคมกลมดิกสติกเกอร์แผ่นเพจมอกครบถ้วนตามคอนเซปต์ของรถสวยๆเลยคานหน้ารับประกันไม่มีอุบัติเหตุแน่นอน และสำหรับท่านใดที่ดูมาจนจบคลิปนะครับ รถคันนี้เราเสนอขายอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนสบายๆเพียงเดือนละ ห้าพัน กว่าบาท เราเป็นโชว์รูมนิสสันขายเอง รถทุกคันเรามีการรับประกันหลังการขายให้ถึง สอง ปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตร ในส่วนของเครื่องและเกียร์ รับประกัน หนึ่งร้อยแปดสิบ รายการสามารถเข้าสู่นิสสันได้ทั่วประเทศ หรือถ้าใครอยากได้แคมเปญที่มันมากกว่านี้ แนะนำว่า add ไลน์เข้ามาที่โชว์รูมเราได้เลยนะครับ ยินดีให้คำปรึกษา ฝากกดไลค์กด Subscribe หรือโทรเข้ามาได้ที่ ศูนย์ สอง สี่ หนึ่ง สาม สี่ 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 หก เอาไว้เจอกันบอลใหม่ในรถดีๆคันต่อไปวันนี้ผมลาไปก่อนเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ